To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เอาเปิดม่านให้ไหมล่ะ
เอาพัดลมพัดลมโต
เอาปิดพัดลมปิดพัดลมค่ะ
เดี๋ยวดับ
โอเค
มา
อ้าวร้องใหม่โบนัสร้องใหม่
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
ว่าดีๆดีๆ
happy birthday to you.
เอายางออโต้เอาโบนัสไปนั่งเป่าให้น้อง
เป่ามันจะควรแล้ว
เอาตั้มๆมาเนี่ย
เอาอ้าว
เป่าพูดพูด
เอาคนนี้เป่า
พูด
เอาโบนัสมาช่วยเป่าน้องเป่า
พูดพูดพูด
เอาเลย
พูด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 เออพูดเลย
เอาโบนัสมันเป่าเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
เร็วเป่าให้น้อง โอเค
มันน่าเป่าได้
เดี๋ยวเบิ่งเด้อพุ่น
มากินไหน
ขวด
เพิ่นเอามือสิกว่า
เอามาต่อยปากมันจะครับ
เอาต่อยดู
มือเอามือเอา
ปิดแป้ง
มือติดแป้ง
กินวันละต่อยปาก
ต่อยครีมมันหวานนะ
อ่ำแซ่บยะ
อะไรวะอะไรวะ โอเค เสร็จพิธีกรรมแล้ว